ก็ว่ากันต่อ มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่ง ชาวอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์ร้องสื่อ ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปตรวจสอบพฤติกรรมของไฟฟ้า ที่แปลก คือคลิปที่ชาวบ้านแอบถ่ายก็คือพนักงานคนนี้ของไฟฟ้า ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หม้อมิเตอร์ไฟฟ้าบ้านแต่ละหลัง เอาเครื่องยิงใส่หม้อมิเตอร์จนได้บิลออกมา แต่แทนที่จะเอาบิลเสียบไว้หน้าบ้านให้รู้ว่าค่าไฟเท่าไหร่ไปจ่ายซะ เอาบิลไปทิ้งถังขยะ ดูเถอะ นั่น คือเหมือนกับมาตรวจค่าไฟ
ค่ะ
เช็คยอด แล้วปริ้นใบออกมาเพื่อจะเสียบไว้หน้าบ้านให้เจ้าของบ้านเขารู้ว่าค่าไฟเท่าไหร่ไปจ่ายตามกำหนด เขายิงแต่เอาไปทิ้งถังขยะ ชาวบ้านหวาดผวาคิดว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
กลัวจะเป็น มิจฉาชีพค่ะ
ไล่ไปดูถังขยะ พบใบแจ้งเตือนให้ไปจ่ายค่าไฟเป็นจำนวนมากเลยนี่
เอามา
คือ คุณ กระจิกทูลประควรท่านนี้อายุ 75 ปีบอกว่า ปกติเห็นมาจดมิเตอร์แล้วเอาบิลค่าไฟเสียบไว้หน้าบ้านแต่ละหลัง ถ้ายังไม่ใบจ่ายเนี่ยเดี๋ยวพนักงานจะออกใบเตือนอีกครั้ง ที่ผ่านมาไม่เคยสนใจแต่ระยะหลังสงสัย ถูกไฟฟ้ามาถอดหม้อมิเตอร์เป็นประจำเพราะไม่ไปจ่ายค่าไฟตามกำหนด หลานสาวเห็นความผิดปกติของพนักงานแอบถ่ายคลิป ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเอาไปทิ้งขยะเพราะอะไร ตอนนี้สงสัย คือ มายิงแล้วตั้งใจเอาไปทิ้งไม่ให้เจ้าของบ้านเห็นและจะได้ไม่ไปจ่าย แล้วเขาจะได้ มาถอดมิเตอร์ได้ค่ามาถอดมิเตอร์หรือไม่ประการใดท่านผู้ชมฮะ เป็นไปได้สูงที่กลุ่มพนักงานที่รับเหมา เก็บค่าไฟ อาจจะวางแผน เมื่อบิลแจ้งเตือนออกมาอย่างที่บอกครับท่านผู้ชม ส่งไปที่บริษัทแจ้งการไฟฟ้า และเอาใบเตือนเนี่ยทิ้งขยะเพื่อไม่ให้เจ้าของบ้านรู้จนไม่ไปจ่ายค่าไฟ พอพ้นกำหนด จะมีพนักงานอีกชุดมายกมิเตอร์ของชาวบ้านไป แล้วเข้าใจว่าจะได้ค่าถอดมิเตอร์และค่าติดตั้งอีกเนี่ย
บิลทิ้งถังขยะแล้วก็จะค่ำด้วยนะไม่ใช่เวลาทำงานของการไฟฟ้าเจ้าหน้าที่ไฟน่ะเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ถ่ายรูปเสาไฟฟ้า ยิงมาทิ้งที่ถังขยะ ทิ้งบิลที่ถังขยะป้าก็เลยแปลกใจขึ้น เดินไปดูก็เห็นเยอะแยะเลยแปลกใจมากปกติเขาก็มีที่ติดไว้ที่ข้างบ้านก็ไม่เห็นเขามาติดเนาะก็ยืนดูเขาก็เดินไปเดินมาสองเสาป้าก็แก่แล้วก็กลัวเนาะก็เลยปรึกษานักข่าวให้มาช่วยดูว่ามันกรณีแบบนี้เคยมีไหม
นี่เหลือเชื่อไหม มันก็ข้อสงสัยไม่งั้นจะทำทำไมถูกไหม
ค่ะ
ยิงปุ๊บก็ต้องติดที่บ้านเขาสิ
อืม
เขาจะได้รู้ว่าเท่าไหร่จ่ายภายในวันไหน
ค่ะ
เอาไปทิ้งขยะแล้วเขาก็ไม่รู้บางทีลืมนี่ไง โอ้ย นี่ ถ้าจริงเนี่ยหากินกันขนาดนี้แล้วเหรอ
ค่ะ
ว่าไปแล้ว